อาการแบบนี้เขาเรียกว่าตาล้าวิธีแก้ไขไม่ยากเชื่อข้าข้าเคยไปฟังหมอเขาพูดมา
เราทำไงอ่ะ
ดวงตาก็เหมือนกับอวัยวะอื่นๆที่มีการเสื่อมไปตามอายุ เมื่ออายุมากขึ้น ประสาทสัมผัสในการมองเห็นจะลดลง โดยเฉพาะในเวลากลางคืน หรือในที่ที่มีแสงสว่างน้อย เลนส์ตาจะขุ่นขึ้น ทำให้ความสามารถในการมองเห็นลดลง รวมถึงมีความเสี่ยงของการเป็นต้อหิน หรือจอตาเสื่อมเพิ่มขึ้นตามวัย นอกจากนี้ผู้สูงอายุบางคนอาจมีอาการสายตายาวร่วมด้วย ทำให้ไม่สามารถมองตัวหนังสือเล็กๆในระยะใกล้ได้ดี ต้องใช้แว่นช่วย เช่น การอ่านในโทรศัพท์มือถือ ปัจจุบันเราใช้โทรศัพท์มือถือเป็นประจำทั้งการพิมพ์ข้อความ ดูหนัง ดูละคร ดูข่าวสารต่างๆ ซึ่งผลเสียการจ้องหน้าจอโทรศัพท์มือถือ คอมพิวเตอร์ แท็บเล็ตติดต่อกันเป็นเวลานาน ส่งผลให้เกิดภาวะตาล้า มีอาการตาพร่ามัว มองเห็นไม่ชัด ปวดตา เคืองตา ตาสู้แสงไม่ได้ บางรายอาจปวดกระบอกตา หรือปวดศีรษะร่วมด้วย การดูแลรักษาดวงตาที่ดีที่สุด คือการพักผ่อน นอนหลับให้เพียงพอ ควรรับประทานอาหารที่มีประโยชน์ เช่น ปลา ผักต่างๆ เป็นประจำ และในผู้สูงอายุควรเข้ารับการตรวจตาอย่างน้อยปีละหนึ่งครั้ง